เพิ่งเห็นเมื่อวานเพิ่งเดี๋ยวผมแจ้งเขาให้ รถน้ำมันก็จอด เอาลง3คันนะครับผม มาถึงตอนเช้าไม่เห็นพอดีนะ <coughs> เสียงก็ไม่มี ไม่รู้ว่าจะมีคันไหนลงบ้าง <coughs> รถที่อยู่ข้างบนนะครับ ไอ้เป็นหวัดก็ไม่หายสักที ก็จะมีตัว Mu X RS สีดำนะครับที่ลง ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวกัน คันนี้จะออกได้ทั้งตัว 2.2 แล้วก็ตัว 3.0 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงนี่หรือว่าจะเอามาจอดไว้ข้างล่าง <coughs> คันนี้เป็นตัว โอ้ย 2.2 4 ประตู S 2.2 เพิ่งเริ่มมาแล้วนะ มาลง 3 คัน <coughs> น่าจะเป็น 3 คันด้านล่าง อีกคันหนึ่งก็จะเป็นนู้นน่าจะเป็นคันนู้น <coughs> รำคาญเรื่องเสียงตัวเองจริงเลย ไม่มีโลกถือเป็นลาภอันประเสริฐ เป็น X Series นะครับตัวนี้ ตัว 4 ประตูสีขาวไม่มีนะครับ X Series 4 ประตูสีขาว X Series จะปิดไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี เนี่ยถ้าเป็นแคปมี แล้วก็รถที่จะเอากลับนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว 4 ประตู L เตี้ยนะครับ เป็นตัวสีเทา L Blues นั่นเอง แล้วก็ตัว Mu Active Mu นี่เป็นเครื่อง 2.2 เรียบร้อยนะครับ 1.9 ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ตัว X Series X Series นะครับ ยังมีนะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ธรรมดาจะไม่มี แล้วก็คันที่เรารอรีวิวคันนี้ก็ <coughs> ยังรอต่อไป เสียงยังไม่มา เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายมีเตรียมส่งมอบ 1 คันนะครับ เป็นลูกค้าที่อยู่สุรินทร์นั่นเอง รถที่จอดอยู่ลานจอดของเราตอนนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว 4 ประตู 4 ประตู L ตัวนี้เป็น 2.2 นะ แล้วก็ตัว Mu RS สีขาว RS ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น 2.2 หรือ 3.0 เดี๋ยวพี่ต่ายดูตัวแบบให้ ตัวนี้เป็น 2.2 นะครับ TFR 41สีดำ เรามาดูกันซิว่าเป็น 4x4 หรือ 4x2 คันนี้เพิ่งกลับมาจากอบรมนะครับ ที่โคราชเมื่อวาน ก็เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดรถ มาล้าง คราบแมงเต็มเลย M เทาเอลบูทคันนี้ 1759 ตัวนี้น่าจะเป็น 4x4 นะครับเนี่ย 4x4 เขาจะมีตัวเนี้ย จะแตกต่างโอ้เนาะ จะแตกต่างแค่ 4x2 ตรงสวิตช์ตัวเนี้ย เป็นเจ้าตัวสวิตช์ Terrain Command นะครับ ทำหน้าที่ในการเปลี่ยน 4x4 เป็น 4x2 นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้านะ มิว น่าลงแค่นี้มีแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอารถกลับ เดี๋ยวตอนรถกลับก็จะยากนิดนึง เพราะว่าพี่รถน้ำมันจอด เดี๋ยวเราจะมีการเอา เนี่ยลดลงอีกนิดหนึ่ง ปรับไอ้ตัวเนี่ยให้ความลงมันลดลงอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าไม่เอาลงเนี่ยศูนย์ถ่วงมันอยู่สูงเกินไป เดี๋ยวเราดูนะ นี่เห็นไหมเอาลงแล้ว ฝั่งนู้นด้วย ก็ประมาณนี้อยู่แค่นี้ <coughs> เดี๋ยวเราไปเตรียมรถเราดีกว่า ทำความสะอาดรถยังไม่ได้สแกนหน้าเลย
เหลือกุญแจคันนึงใช่ไหม